ตอนนี้นะคะ พี่บูกับเจ้กำลังเดินลงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูท่าทางของ สาวๆสองคนนี้นะคะ เดี๋ยวท่าเขาจะหอบมากเลยค่ะ แต่ว่าเดินลงก็ไม่เท่าไหร่หรอก เมื่อกี้เดินขึ้นดูหมดสภาพเลยทีเดียว พี่โบพี่เอ็น เย้ ถ่ายวิดีโอ พอแล้ว
วันนี้มาทำบุญ ถ่ายตอนเราเดิน
อ่า ยังไม่พอ ยังไม่ได้
ถ่ายตอนเราเดินหันหลังดิ
อ่ะจับมือกัน จับมือกัน โอเค อ๋อ โอเค พอแล้วมั้ง